สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบอีกแล้วกับการรีวิวเต็นท์ครับ วันนี้เป็นเต็นท์ Snow Peak Amenit Dome M นะครับ รุ่นนี้เป็น Limited Edition ครับ เป็นรุ่นของ เอ่อ Line Friends ครับ เห็นว่ารุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสเกลเต็นท์คร่าวๆ แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้นะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดู รอบเต็นท์กันก่อนนะครับ ด้านหน้าครับจะมีเป็น สามารถกางเป็น shelter ได้ นะฮะ แล้วก็รูปทรง ถ้าเกิดใครนึกรูปทรงไม่ออก จะคล้ายๆตัว Two Room ครับ ที่ผมเพิ่งรีวิวไป นะครับ จะมีช่องหน้าต่างด้านข้างครับ ตัวหน้าต่างนี้จะไม่มีมุ้งนะครับ จะเป็นแค่เปิดได้ เปิดเข้าออกได้อย่างเดียว นะครับ ซึ่งต่างจากตัว Two Room ที่จะมีมุ้ง กันแมลงนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีช่อง ระบายอากาศนะครับ ตัวนี้เป็น ให้อากาศเข้า แล้วก็จะมีตัวซิปตัวนี้นะครับ สามารถเปิด เพื่อรับลมได้ นี่ครับ ด้านข้าง อันนี้ผมเปิดให้ข้างเดียวก่อน มันสามารถเปิดได้สองข้างนะครับ แล้วก็ เอ่อ เหมาะ หน้าร้อนก็เหมาะครับ คือเปิด แล้วก็รับลมเข้ามา แล้วก็ใน inner ก็ เปิด ประตูลมก็จะเข้า โอเค เดี๋ยวเราวัดความยาวกับความกว้างของเต็นท์ด้านนอกก่อนนะครับ อ่า จากสมอบกตัวสุดท้ายนะครับ จนมาถึง ด้านหน้านี่นะครับ ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ความยาวแล้วก็ความกว้าง จากส่วนที่กว้างที่สุดของเต็นท์นะครับ ตรงจุดนี้ มาถึงจุดนี้ประมาณ สองจุดเก้า เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดด้านในกันเผื่อเพื่อนๆท่านไหนจะ จัด เอาอุปกรณ์แคมปิ้งหรือว่าโต๊ะเก้าอี้อะไรไปตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาพวกเก้าอี้หรือว่าพวกกล่องไปตั้งให้ดูคร่าวๆนะครับ พอตั้งคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ สามารถ นั่งข้างหน้า ตรง shelter นั่งเล่นได้นะครับ ก็น่ารักเลย ครับ เหมาะสำหรับ สองท่าน สามท่าน แต่จริงๆผมมองว่าตัว ด้านใน inner นะครับ ค่อนข้างกว้าง กว้างเลยแหละ นอนน่าจะสบายอยู่ สามท่าน พ่อแม่ลูกเนี่ย ผมว่า สบายสบายเลย โอเค เดี๋ยวเรามาข้างในกันนะครับ ตัวนี้อาจจะต้องก้มนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตัวขนาดเต็นท์เนี่ยไม่ได้มีความสูง มากสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผม วัดให้ดูจาก พื้นนะครับ จนถึงทางเข้า ทางเข้านะฮะ ประมาณ ประมาณเมตรสามสิบนะครับ อาจต้องก้มนิดนึง แต่ถ้าเกิดนั่งเนี่ยผมว่า ได้อยู่ นะครับ แล้วก็ตรงพื้นที่ด้านหน้า อาจจะมี โต๊ะ ต้มชากาแฟ มาโมมาม่า ได้เลยกำลังแบบ ไซส์เล็กๆ น่ารักน่ารักครับ แล้วก็ พวก material พวกอะไรเนี่ย ผมว่าค่อนข้างดีตามสไตล์ Snow Peak นะครับ ดูจากนี่นะฮะ เหล็ก ตัวนี้เหมือนรุ่นพี่ครับ เขาจะมี สี เป็น mark บอกนะครับ แล้วก็ตัว ตัว flysheet ของเขาเนี่ย เขาก็จะมีสี mark บอก เช่นถ้าเกิดว่าตรงเสาเป็นสีเขียว ตรงเชือกก็จะเป็นสีเขียวครับ เพื่อเป็น mark ว่าเสาต้องอยู่บริเวณไหนนะครับ เหมือนกันอย่างตัวนี้ครับ ตัวนี้สีเขียว เสาปลายทางเขาก็จะเป็นสีเขียวครับ เพื่อบ่งบอกว่าให้เรา สอดมาทางฝั่งไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว inner ด้านในครับ ค่อนข้างกว้างฮะ ผมว่ากว้างเลย ถ้าแบบว่า สไตล์ครอบครัว เน้นแบบ กาง outdoor ทำกิจกรรม outdoor อะไรเงี้ย ผมว่าเหมาะเลย ก็แบบ ผมว่ามองว่าสัก พ่อแม่ลูก แล้วก็ลูกอีกสองคนเนี่ย ยังสบายอยู่ นะครับ ด้วยขนาด ของ inner หรือว่าผู้ใหญ่สามคนเด็กอีกหนึ่งคนเนี่ยได้ นะครับ หรือจะผู้ใหญ่สี่คนเลยผมว่าก็ยังได้อยู่ นะฮะ เดี๋ยวผมลองวัดคร่าวๆครับ ตัวเฉพาะ inner อย่างเดียวด้านกว้างนะครับ ด้านกว้าง ประมาณ สองเมตรหกสิบครับ ด้านกว้างสองเมตรหกสิบ แล้วเดี๋ยววัดด้านยาวนะฮะ ด้านยาวประมาณสองเมตรแปดสิบครับ ก็กว้างเลยนะครับ พอๆกับพวกรุ่นพี่ใหญ่ๆเลย สองเมตรหกสิบ สองเมตรแปดสิบ เพราะว่าพวกรุ่นพี่ก็จะประมาณสักสามเมตร เอ่อ กว้างสามเมตร ยาวสองเมตรหกสิบ สองเมตรแปดสิบ ผมว่าค่อนข้างใหญ่เลยแหละครับ นี่เราลองมาดูด้านในกัน ด้านในนะครับ ตัวตรงนี้จะมี เอ่อ ที่บังแดดให้อยู่นะครับ แล้วก็มีตัวมุ้ง มีสองชั้นนะครับ ตัวพื้นผมว่าคล้ายๆรุ่นพี่อยู่นะครับ ก็เป็นสไตล์ของ Snow Peak ไม่ได้หนามาก แล้วก็ไม่ได้บางทีเดียวนะครับ ไปเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวผมจะวัดข้างในให้นะฮะว่า ความสูงเท่าไหร่ความสูงจากพื้นนะครับ ที่ผมวัดเมื่อกี้แล้วก็จนสุดข้างบนประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ก็เอ่อเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าด้วยความสูงที่แค่ตัวเมตรห้าสิบแต่ว่าเอ่อสามารถยังยังยังสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรยืนเปลี่ยนเสื้อผ้าได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวเอ่ออย่างในภาพนะครับ ตัวเตียงตัวเนี้ยเป็นเตียงของเอ่อเคชัวนะครับ ที่เป็นตัว ห้าพัน ห้าพัน บาท ตัวเนี้ยความกว้างของมันประมาณเมตรยี่นะครับ เดี๋ยวผมลองดันให้สุดตัว inner ดู แล้วก็จะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ตัวที่นอนของไอ้ เคชัวนะครับ มีความกว้างประมาณ เมตรยี่สิบ นะครับ อันนี้ผมดันจนสุด สุดเลยนะฮะ สุดขอบนี่เลย แล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ย เหลือประมาณ เมตรยี่สิบพอดีเลย ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเอาสองเตียงเนี้ย ซื้อสองเตียงมาต่อกันเนี่ย น่าจะได้พอดีเลย ผมคิดว่าน่าจะพอดีเลย แล้วก็ ตัวแก๊ปรอยต่อเนี่ยอาจจะชิด พอดีเลยนะครับ ค่อนข้างดีค่อนข้างดี เพราะว่าเวลา เราจะหาเต็นท์ที่มี inner ที่ สามารถ ปูแผ่นรองนอนที่เรามีได้ แล้วก็มันพอดีเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง บางทีอาจจะ หายไป สิบยี่สิบ เซนติเมตร หรือว่าเกินไป เราก็จะอาจจะต้องดูแผ่นรองนอนใหม่ นะครับ หรือว่า เอ่อเหลือพื้นที่อยู่นิดนึง สามสิบสี่สิบ เซน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็จะอาจจะแบบไม่ไม่พอดีเต็นท์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ เผื่อใครอยากเอาที่นอนของเคชัวตัว ห้าพัน บาทมา มานอนนะครับ ผมจะให้ดู พื้นที่เหลือด้านหน้านะครับ นี่ ยังกว้างอยู่ ยังเหลือไว้กระโปรงกระเป๋า ผมว่าเหลือๆเลยฮะ ผมวัดคร่าวๆ ประมาณ ห้าสิบ เซนแล้วกัน ห้าสิบ เซน ก็ไว้กระเป๋าตรงนี้นะฮะ แล้วก็อาจจะเป็น แผ่นปูหรือว่าตัวแผ่นรองนอนตัว พันสี่ร้อย มาลองตัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะซื้ออีกตัวหนึ่ง มาเสริม ผมว่าใส่ได้นะฮะ ใส่ได้เลย นี่นะฮะ ที่ไว้กระเป๋า กว้างอยู่นะครับ เห็น แรกๆผมมองเนี่ย ตัวเล็กนะครับ ตัวเต็นท์ แต่พอมาดูตัว inner ข้างในเนี่ย โอ้ ไม่ไม่ขี้เหร่เลย ค่อนข้างกว้างนะครับ ได้ แล้วก็ตัวข้างบนนะครับ นี่ มันจะไป connect กับตัวที่ผมถ่ายข้างนอกเมื่อกี้ที่เป็นช่องระบายอากาศ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดู นะครับ นี่ครับ พอเปิด อันนี้ด้านบนผมไม่ได้เก็บนะครับ ถ้าเปิดก็จะประมาณเนี้ย ลมก็จะค่อนข้างโฟลว์มาด้านหน้าหน้ากับด้านท้ายนะครับ แต่ข้อสังเกตนิดนึงครับ ตัว ตัวเต็นท์ตัวนี้เอาเริ่มจาก inner ก่อน inner ตัวเต็นท์เนี่ยฮะ ซ้ายขวานะครับ จะไม่มีที่ระบายอากาศ จะไม่มีช่องลม ซึ่งผมมองแล้วหลายตัวของ Snow Peak นะครับ ตัวซ้ายขวาเนี่ยจะไม่ค่อยมี ผมมองว่ามันน่าจะผู้ผลิตน่าจะมีสักนิดหน่อยอย่างน้อยระบายข้างล่างก็ได้ นิดๆหน่อยๆเพื่อให้อากาศมัน flow นะฮะ เพราะว่าจะมีอีกทีก็คือรุ่นเกือบ top top เลย เพราะว่าผมก็นอนมา สองสาม ยี่ห้อ ถ้ามีตัวซ้ายขวาเนี่ยช่วย ผมว่าช่วยค่อนข้างเยอะเลย แล้วอากาศบ้านเรานะฮะ ก็ค่อนข้างอบอ้าว ถ้าไม่มีตัวซ้ายขวาเนี่ยอาจจะนอน เอ่อ ถ้าไม่ใช่กลางหน้าหนาวเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ อาจจะอากาศไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ นี้ส่วนตัวนะฮะ ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เอ่อ ถ้าแสงเริ่มมาตอนเช้าเนี่ย ค่อนข้างสว่าง ด้วยโทนสีด้วยอะไรเอ่ย โดน โดนแสงกระทบเนี่ย ค่อนข้างจะสว่างอาจจะนอนไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะต้องตื่นเช้านิดนึง ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงครับที่ผมรีวิว แสงมาแบบลำไรลำไร ตัวฝั่งนี้ฮะ แสงมาสาดฝั่งนี้สว่างเลย คือถ้าเกิดใครนอนตื่นสายเนี่ยนอน นอนไม่ค่อยได้เลย เพราะว่าโทนเบดเขาจะเป็นแบบสีครีมนะครับ สีครีมสบายสบายตา แต่พอโดนแสงเนี่ย มันจะค่อนข้าง ค่อนข้างสว่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวข้าง ข้างนอกกันครับ อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมยืน อ่า ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อกี้ที่ผมไปเปิดช่อง ช่องระบายอากาศด้าน ด้านบนนะฮะ ต้องก้มพอสมควร คือถ้าเกิดเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เปลี่ยนได้ แต่ก็ต้องรีบ รีบเปลี่ยน รีบอะไรอย่างเงี้ย จะก็ไม่ ไม่ได้เมื่อยเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สะดวกสบายนะครับ ส่วนตัวถ้าเกิดว่าใครมองตัวที่เหมาะสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้อง ต้องมองข้ามนิดนึง ถ้าเกิดอยากได้สบาย เดินเข้าเดินออกสบายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นครอบครัว สามคนพ่อแม่ลูก อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ายังพอได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็น่ารักด้วยตัวเต็นท์ นี่ผมจะให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้เลิก น่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะฮะ ตัวลายเนี่ย ลายเฟนเนี่ย แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ สินค้าในประเทศไทยเนี่ยยังมีในสต็อกอยู่หรือเปล่า พวก เอ่อ ร้านดังๆที่นำเข้าตัว Snow Peak นะครับ อ่า ทีนี้ข้อสังเกตด้านนอกนะครับ ตัวเต็นท์ จะไม่มี มุ้งนะครับ เหมือนรุ่นพี่ เพราะผมมองว่าเดี๋ยวผมถ่าย ระยะไกลให้ดู ถ้ามองคร่าวๆนะครับ ตัวเต็นท์จะมีขนาดแล้วก็สเกลเนี่ยคล้ายๆกับตัว Two Room ตัวใหญ่เลยเหมือนรุ่นพี่เลย ก็คือมีเปิด shelter ด้านหน้า เปิด shelter ด้านหน้านะครับ แล้วก็เปิดด้านข้าง แต่ว่าตัวเต็นท์เนี่ยไม่มีมุ้ง นะครับ หนึ่งไม่มีมุ้งกันด้านนอก ฉะนั้นเวลานั่งทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ย ก็อาจจะต้อง เอ่อยอมรับกับเรื่องมาลงแมลง หรืออะไรนะครับ ที่มันจะเข้าไป แล้วก็ตัวเต็นท์จะไม่มีตีนนะครับ โทษ ผมเรียกว่าตัวตีนตีนเต็นท์แล้วกัน จะไม่มีตีนเต็นท์ กั้นนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ตัว ตัวนี้ จะมีหน้าต่างแค่ ด้านเดียว นะครับ ซึ่งต่างกับรุ่นพี่ รุ่นพี่จะมีสองด้าน ครับ ต่างด้านเดียว
ลูกฟางครับอยากรับเลี้ยงหนอน
แล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีมุ้งเหมือนกัน นะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีมุ้งเหมือนกัน
โตมากๆ
แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเก็บสะสมนานๆมากางที ทรงน่ารักแล้วก็คุมโทน คือ สีเนี้ยโทนเนี้ยจะเป็นของ Snow Peak เลยไปที่ไหนหรือว่าไปกางที่ไหนเนี่ย คนก็จะรู้เลย ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสะสมเนี่ย ผมว่าน่าสนใจน่าน่าเก็บไว้ นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ